สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบริษัทเดลต้าอิเล็กทรอนิคส์จำกัดรับคนเข้าทำงานเพจข่าวสารชลบุรีระยองได้แจ้งข่าวดีสำหรับใครที่กำลังตกงานหรือต้องการหางานอยู่ในขณะนี้เนื่องจากบริษัทเดลต้าอิเล็กทรอนิคส์ประเทศไทยจำกัดมหาชนเปิดรับสมัครพนักงานฝ่ายผลิตมีโบนัสประจำปีรถรับส่งพนักงานตำแหน่งเปิดรับพนักงานฝ่ายผลิตคุณสมบัติ หนึ่ง อายุ สิบแปด ปีเป็นต้นไป สอง จบการศึกษาม สาม ขึ้นไป สาม สุขภาพแข็งแรงสวัสดิการค่าแรงขั้นต่ำกองทุนประกันสังคมรถรับส่งเบี้ยขยันยูนิฟอร์มรองเท้าค่ากะค่าข้าวค่าอื่นๆหยุดเสาร์อาทิตย์โบนัสประจำปีโอทีทุกวันค่าครองชีพสอบถามข้อมูลเจ้าหน้าที่ ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ ต่อ ห้าสามหนึ่งหก หรือ ห้าสามสี่หก มือถือ ศูนย์ เก้า หก แปด แปด สอง หนึ่ง สาม แปด เก้า ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ